ทุกคนครับ Alphard มันมีหลาย option มากเลยนะครับ ที่จริงก็อยากแนะนำพี่ๆ แล้วก็เพื่อนๆ ทุกคนนะครับ เลือก Alphard ที่ ทุกคน ถูกใจนะครับ เรื่องของ option ว่ามีตัว Head Up Display ไหมมีบันไดไหมหรือจะเอาที่มีชุดแต่ง Modellista แบบนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่พี่ๆ ทุกคนชอบนะครับ คือรถ Alphard ก็จะมีตั้งแต่เบนซินล้วน ไปจนถึงไฮบริด ขับ 2 ขับ 4 ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวไปถึงตัว Executive Lounge ที่ ค่าตัวบวกไปอีกประมาณล้านหนึ่งนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ สีดำ สีขาว อันนี้เป็น Vellfire นะ สีทองน้ำตาล ก็ ถ้าใครชอบนะครับ ก็ ลองมาดู detail กันก็ได้นะ ส่วนใหญ่ สิ่งที่ฟูจิคิดว่าพี่ๆส่วนใหญ่ ที่ผ่านมาที่ออกรถกันไปก็น่าจะออกเป็นตัวเบนซินล้วน เพราะว่า ก็ใช้ 5 ปีเปลี่ยนแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากก็ซื้อเบนซินล้วนไป option กันแล้วแต่คนชอบนะครับ ใช้งานออฟฟิศทั่วไปก็แบบไม่มีบันได ใช้งานแบบอยากได้ความเร็วแบบเร่งหน่อยก็ซื้อไฮบริดนะครับ ส่วนเรื่องสีนั้นก็อาจจะแล้วแต่คนชอบนะครับ แต่ถ้าอยากแบบดุดัน ดูมีพลังมีอำนาจก็สีดำ แต่ถ้าใช้แบบครอบครัว ก็ อาจจะเป็นสีขาวเพราะเห็นพี่ๆหลายคนบอกว่าเวลาขับกลางคืนสีขาวดูโดดเด่นออกมาดีนะครับ ส่วนถ้าใครเบื่อเบาะสีดำนะครับ ก็อาจจะขึ้นไปเลือกตัว Vellfire ที่เป็นเบาะสีน้ำตาลนะครับ <coughs> เวลานั่งข้างในก็จะได้อีก feel หนึ่งเลยนะครับ อาจจะทนเสียงรองเท้าผมนิดนึงนะครับ มันเหนียว วิวหน้าก็ดูสวยดีนะครับอัปเกรดมาใหม่ ยาวขึ้น 5 เซน พื้นที่ headroom มากขึ้น 5 เซนนะครับ เบาะวัสดุ detail leather งานดีขึ้นเยอะมากนะครับ การขับขี่นะครับ ความเร็วสูงดูดีขึ้นเยอะ นี่คือภายในคร่าวๆนะครับ เป็นสกรีนแบบดิจิตอลทั้งหมดแล้วนะครับ จอกลางแบบใหญ่นะครับ มี Apple CarPlay ด้วยนะครับ กระจกมองหลังนะครับ บางคนก็เลือก option ที่เป็น Inner Mirror นะ หมายความว่าเวลา มีคนนั่งบังด้านหลังเนี่ย ตรงกระจกมองหลังก็จะเป็นกล้องให้เราเลยนะครับ ส่วนด้านในถ้าใครมีผู้ใหญ่นะครับ ก็อาจจะอยากใช้บันไดเพื่อให้ ผู้ใหญ่เนี่ย step up ขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ส่วนเบาะก็อัปเกรดมาแล้ว head rest ก็มีความใหญ่มากยิ่งขึ้น แล้วก็ ตัวเบาะเนี่ย มีในเรื่องของ อะไรเอ่ยมีในเรื่องของตัวเบาะเย็นแล้วนะครับ นี่ มีเบาะเย็นแล้ว เห็นไหมครับลาย ในรถเนี่ยก็ให้มีความรู้สึกหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ม่านเนี่ยเป็นม่านไฟฟ้าทั้งหมดแล้วไม่ต้องใช้มือดึงขึ้นดึงลงนะ ตัวเบาะก็ดูนั่งสบายดีนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็มาอุดหนุนฟูจิ กันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวจะดูแลให้เป็นพิเศษนะครับสำหรับพี่ๆที่มาจาก YouTube นะ มาช่วยกันนะครับ แล้วก็ช่วยกันหารถที่ถูกใจพี่ๆทุกคนเลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้เสียงฟูจิจะดู นิ่มๆ นุ่มๆ ไปหรือเปล่านะ วันนี้ก็อยากจะมาเป็น feel แบบชิลๆแบบนี้ดูนะครับ ก็ แล้วแต่พี่ๆจะเลือกแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมมาช่วยเลือก ถ้าใครมีงบยังไง budget ยังไงเดี๋ยวผมช่วยแนะนำได้นะครับ เพราะว่าที่นี่มีรถพร้อมส่งเลยหลายคัน หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็ติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะครับฟูจิก็ยินดีที่จะแนะนำตลอด หวังว่าทุกคนจะโทรมาแล้วก็ติดต่อเข้ามาเยอะๆนะครับ ก็รบกวนใครมาดูถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกด subscribe ไปด้วยนะครับ จะขอบคุณเป็นอย่างมากเลย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ